นี่ครับผม มื้อนี้อุ้มพาทานก็จะมาเสนอเมนูส้มปลาตะเพียนชุบแป้งทอดเด้อครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงที่เฮาเตรียมไว้ ก็จะมีปลาส้มเด้อครับ ปลาส้ม บักพริกแห้ง แล้วก็หอมแดง แล้วก็แป้งครับผม นี่ขั้นตอนแรกครับผม เฮาก็นี่ครับ เอาปลาครับ มาถูๆ ไถๆ ไถๆ ถูๆ โปะๆ เปะๆ นี่ครับ โปะๆ เปะๆ กับแป้งครับผม แป้งอันนี้แป้งหยัง แป้งทาหน้าแม่นบ่ บ่แม่น แป้งชุบ ไม่แต่ชุบนั่นชุบนี่ทอด นี่ครับ พอรู้สึกว่ามันโอเคแล้ว มันทั่วแล้ว เฮาก็มาถิ่มเป๊ะลงครับผม อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะ เห็นบ่ นี่คนถ่ากิน โอ้ อันคุณลูกถ่ากิน <laughs> เอา คิดว่ามันได้ที่แล้ว เฮาก็พลิก ไหม้ไปละนี่ ยังบ่ได้ไหม้ปานใดดอกมั้ง นี่ เป็นจั่งใดครับ เป็นตาแซ่บบ่เนาะ ปดบุบๆ อยู่ เฮ้ย น้ำมันก็ได้ เป็นจั่งใด พุ้นน่ะ เฮ้ย สุกแล้ว อันนี้สุกไปนี่ เอา ถือ สุกแล้วก็มาใส่จาน เป็นตาแซ่บตั๊วล่ะ เอา หลังจากนั้นก็พริกแห้งดึกลงไป เฮาก็โคเละโคเละจักคราว ถือว่าโอเคแล้วนะ คิดว่ามันกรอบแล้ว เฮาก็เอามาครับ ตักมาใส่จาน สวด นี่ มีฮอดน้ำมัน <laughs> คักขนาด เอาฮอดน้ำมันใส่ เอาละ โอ้ย คลิปยาวแล้ว ฟ้าวใส่เถาะ เพิ่นนี่ก็ได้ ครับผม นี่เป็นจั่งใด แล้วหอมที่เฮาซอยไว้กับหอมแดงที่เฮาซอย ก็มาโรยอีกเทื่อนึง แล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ พุ้นน่ะ ถึงเวลาแล้วครับ นี่ เบิ่งกล่องข้าวผมโลดนี่ หนูกัดกล่องข้าว <laughs> ข้าวใหม่เด้อครับ นี่ข้าวใหม่ ยังบ่ทันได้เป็นข้าวเก่า เอา ถึงเวลาซิม พุ้นน่ะ เอาพริกกับหอมใส่ ครั้งแรกเด้อครับนี่ ลืมบอกว่าครั้งแรกที่ผมทอดแบบชุบแป้งทอดนะ เป็นไง เป็นไง เข้าท่าบ่ เป็นตาเฮ็ดอีกบ่ คักว่าซั่น